4 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยาม ฝากไปกระสี หัวใจเบาๆ เมื่อยามฝนเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไกลวันที่ 14 กุมภานางจำน้องชื่อแม่พอถือดอกไม้ละมาให้ยังคิดเบิ่งกันแล้วเฮานางคนกันเคยหัวลงตาลุกลานมือนะนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอนสาธุเด้อคือพ่อวันใดแก่ใคร หัวใจที่มอบแม่นางกุหลาบสีแดงวันตักวาเลนไทน์ ดวงจิตและความพี่สบายดวงจิตและความพี่สบายเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมตอนว่าใดที่ล้นว่าใดที่พระจ้องจากบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน ไม่มีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืน มา คืนมาบ้านเฮือนสันคนเก่าเขาเห็นหน้าเจ้าในเจ้าอย่าร้องให้คือพ่อคนส่งเด้อนางให้คือพ่อคนส่งเด้อนางเขาจะมาหัวใจส่งคืนเด้อนอง ให้ส่งคืน เด้อนาง
กำลังปล่อยเข้ามา พี่น้องครับหลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เคลียร์พื้นที่แล้ว ขาวๆนะครับ มื้ออื่นบ่มีงานนะครับเด้อรอเพิ่นเอารออีกวันที่14นะครับอยู่อุดรนะครับพี่น้องครับ รออีกวันที่14ที่อุดรนะครับ วันนี้งานบุญบั้งไฟนะครับที่บ้านติดต่อนะครับพี่น้องครับวัดบ้านติดต่อ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ้อยว่างงานมา7วันนะครับตั้งแต่วันที่31จนมาถึงวันที่6นะครับ วันนี้มีงาน1งานนะครับพี่น้องครับ แล้วก็พักอีก5วันนะครับ เสียงคืองูเห่าแท้ฟู่ๆอยู่ แล้วกลับแล้วนะครับพี่น้องครับสิไปไหว้พระนะครับกำลังเวทีนะครับ ไปไหว้พระต่อเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเดินทางกลับนะครับ
มาไหว้พระต่อเลย
มันตัวใหญ่กว่ามันเลยอะ วัดเพื่อนแบบเห็นตัวเขาตัวแถว สวยจึ้งมากเลยอ่ะโอ้ยงานสวยมาก
อุ้ยสวยจึ้งมากจึ้งมากเออโอเค
17 กรกฎาคมนี้นะครับอ้ายอ้อพี่น้อง วะเอาไปฟ้อนอยู่ติว่างั้นเขาคือบ่เห็น
โอ้ยผู้บักงามหนึ่งแม่
เอาบ่เห็นอีหลีก็สั่งกับไปทายแล้ว
ผู้บักงามหนึ่ง
อีหลี ไปยืนอยู่ฝั่งใด
ฟังหุ่น
ไปอยู่หม่องมืดๆเนาะฝ่าวเปลี่ยนชุดเร็วๆบ่เห็น
ผู้บักงามหนึ่งเนี่ยบ่เห็นจังไหน ผู้บักงามป่านนี้เนี่ยบ่เห็นเอาเหรอ
สวยลบในไง นี่น้องสองน้องสาวเขานำคำนาง ต้องเปลี่ยนชุดไหมนี่ไม่เปลี่ยนหรอก ฮะ โอ้เขามารอแก้มได้เหม็นอันนี้ครับพี่น้องโอ้ย เหม็นเกลื่อน เขาปุ่นเน่า อย่าลงคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ